ไปกันดีกว่า
วันนี้มาสอนทำ game pass เอาเอง part แรกเมื่อกี้นะคะก็คือมันไม่ค่อยดี มันมีเสียงรบกวนเราก็เลยทำใหม่นะ ให้ทุกคนกดมาที่จุดสามจุด
ฉันไม่กินอาหารนะ
มาที่สร้างสรรค์นะคะ
ห้องน้ำไปไม่แจ๋วเลย
เดี๋ยวช้ารอก่อนนะ ภาพก็มาแล้วนิดหน่อยนะคะ ต่อไปทุกคนกดมาที่สามขีด
แต่สกุชชี่
มาที่รูปภาพที่สองเดี๋ยวช้าอีกละ
แล้วกันปิ้งปิ้ง
เดี๋ยวรอแป๊บ มาแล้วนะคะทุกคนกดมาที่สถานที่ของตัวเอง
นี่ดีกว่า
แต่บอกนะว่าเน็ตช้าอีกแล้วอะ รออีกครั้งหนึ่ง
ไปนั่ง
อ๋อ ไม่ต้องรอละ มาละ
ตัวตัวใหญ่ฉันตัวเล็ก
กดมาที่สามขีด แล้วก็กดมาที่ P A S S E S อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกก็เลยพูดเป็นตัวอักษรแทนนะ
แล้วเราไปเที่ยวกัน
กด
เที่ยวที่ไหนดีนะถึงจะสนุก
ใช้อีกแล้วหรือ
อืม
ต่อไปให้กดมาที่สี อ่า นี่เลยแล้วกันนะ แล้วก็ใส่รูปภาพเลยนะ เราใส่เป็นรูปเสื้อที่เราเพิ่งทำ ใส่เป็นเสื้อตัวนี้ ไม่รู้ว่าทำไม่ได้วะ โอ้ย แล้วฉันทำเพื่ออะไรนะ
ออกไปเที่ยวกันหืม
ต่อไปก็เขียน
ไปกันเลย
อืม ตั้งชื่อว่า
โอ้เก้าอี้มีหมุนได้ด้วยแฮะ
เดี๋ยวนะ
วิ่งไปกันเราขับใช่ไหม ใช่ วิ่งไง เราถึงงานปาร์ตี้แล้ว
เดี๋ยว ใช่ปะ อืม
ฉันลืมไปมันจะมีงานแสดงอะไรบางอย่างที่มันเป็นงานแสดงที่เอา
ก็กดนี้สอง ไม่ใช่สองครั้งดิ หนึ่งครั้ง แล้วก็มาที่รูปทองทองของพวกเรา มาที่ขีดสามขีด แล้วก็อันที่สอง กดติ๊กตรงนี้นะ
ไปดูกันไหม
ทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ต่อไปก็ใส่ Robux ที่จะขายใน game pass ยาวเกินไป
คนชวนใช่ไหม
ขายเป็นร้อยโล
จริงอ่ะลองดู
คือถ้าอยากให้เขาอุดหนุนก็ขายอะไรที่มันถูกๆ อย่างเช่น สามสิบห้า ไม่ก็ หกสิบ โลแล้วกัน เยอะที่สุดของเราละ พอได้แล้วนะคะ นี่เราทำได้แล้ว นี่คือของพวก นี่คือของเราทั้งหมด แล้วก็มีแค่นี้แหละทุกคน บายบาย บายบุยบุยบาย คลิปหน้าจะมาสอนทำเสื้อ โอเคนะคะ บายบาย